คือสมมุติ เอฟ ซี ของทีมงานของบ่เสิร์ชหรือว่าเพิ่นอยากสนใจอยากลมอยากคุยนี่ก็ยังทักมาได้คือเก่า
ก็ได้อยู่
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสิร์ชทุกทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสิร์ช Channel อีกคือเก่าคือเดิม วันนี้บ่เสิร์ชก็ได้พา เอฟ ซี มาหาทาง สาวหมี เนาะทางเซโนพี่ละ บ่เสิร์ชเคยมาเทื่อหนึ่งคือมาเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่สอง ก็บ่เสิร์ชก็ได้มาแต่ดนๆพุ่นแหละเนาะก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสอีกก็ได้พา เอฟ ซี ได้มาถามข่าวๆทางสามีเพิ่น ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นมีคนคุยแล้วหรือบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ ก็จะได้พา เอฟ ซี เข้าไปสอบถาม ข่าวๆทางสามีเพิ่นพร้อมๆกัน ตอนนี้บ่เสิร์ชก็ได้มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คือทางหลังบ่เสิร์ชนี่ก็เฮือนของสามีที่เพิ่นกำลังก่อสร้างแต่ยังบ่ทันสำเร็จ เนาะก็สิได้เข้าไปสอบถาม เพิ่นอยู่ทางห่มหรือเงาของเฮือนเพิ่นนี่ล่ะเนาะตอนนี้ก็มาฮอดที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
เนาะสบายด
สบาย
ี
เจ้
ดี
สบายดีเด้
าสบายด
อ
ี
โดย
มาฮอดมาถึง
มาถึงแล้วเพิ่นหาเพิ่นกะ
ไปแน่มาไม่บัดนี้เนาะ
เป็นเทื่อที่สองเนาะ
โดย แม่น้องเตอร์กะมาเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะก็ยังบ่ได้
อืม
อืม
ฮู้ทางชื่อเสียงเรียงนามของเอื้อยเพิ่นแน่ก็สิขออนุญาตถามเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะว่าเอื้อยเพิ่นชื่อจังไดเนาะ
อืม
ชื่อมี
เพิ่นมีโดยพี่น้องเลย
คือว่าสามี
เออ
อันอายุนี่เท่าไรแล้วก็บ่เสิร์ชมาบ่นั้นก็ถามอยู่หักลืมเลย
ฮะ เบิ่ง
สามสี่
โอ้
เอออายุสามสี่
สามสิบสี่ปีเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นว่าว่าหยังว่าสามสิบยังแจ๋วพี่น้องเอ้ย
แม่
<laughs> สามสี่
แต่ไหนลูกไปใช้เบิดมันคือบ่เห็น
ก็
ไปดิ
โอ้เพิ่น
เขาไปหาดิ
เพิ่นมีลูกมีเต้าแล้วบ่เอื้อย
มีแล้ว
อืมมีลูกจักคนแล้ว
สองคน สอง
เออ
คือว่าเคย มีลูกสองคนน่ะเนาะ
โดย
ถือว่าวันพักมื้อนี้วันอาทิตย์แม่นบ่
โดย
อืม
เป็นพักงานได้ไหมเนาะ
ไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกหลายมื้อ
แต่ก่อนไปเฮ็ดเวียกพุ่นน่ะ
โดย
แต่สะคือว่าพักแต่วันอาทิตย์บ่
แม่
โอ้วันเสาร์นี่ไปปกติ โอ
เพิ่นเฮ็ดเวียก้เฮ็ดงานหยังเอื้อย
โรงงานไม้อัด
เออ แต่มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ก็เลยเป็นวันหยุดเนาะ
โดย
อืม
คือวันอาทิตย์เพิ่นก็ถือมื้อเพิ่นพักเนาะ ก็มาหาเพิ่นวันอาทิตย์คันไผอยากมาหาเพิ่นก็เนาะ
โดย
<laughs>
จันทร์ถึงเสาร์แล้วแม่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นว่า ไปเฮ็ดเวียกอันอยู่โรงงานไม้อัดเนาะ
โดย โดย
แล้วเด้ทางให้ทางนาแล้วเขาแล้วน้ำน่ะบ่
แล้วแล้ว
แล้วแหละ
แล้วแล้วเด้
ได้จักสอบปีนี้
ได้บ่หลาย หกเจ็ดสิบสอบ
โอ้ได้หกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปลายสอบประมาณ
จ้างบ่คือเกี่ยวเองบ่
เกี่ยวเอง
โอ้เกี่ยวเองเนาะ
โดย
แต่จ้างคือสิแพงเนาะอยู่พี่เนาะ
แม่น
วันเท่าใดเขาจ้าง
บางบ่อนก็แสนซาว บางบ่อนก็แสนหนึ่ง
โอ
แสนซาวกิ้นข้าวเราเอง ของกินเราเอง
อืม
บ้านเฮายังแสนห้าพุ่นเนาะบัดล่าสุดนี่กำลังนี่
โอ้แบบแสนซาวนี่ผู้เกี้ยวถือเข้าไปกินเอง
อืม
แม่น
โอ้ที่ว่า
ขนาดแสนหนึ่งได้กินข้าวนำเฮากินข้าวนำผู้จ้างเนาะ
โอ้
บางบ่อนเขาก็บ่ได้อันนั้น บางบ่อนเขาก็แสนหนึ่ง จ้างแสนหนึ่ง แต่ว่ากินข้าวตัวเองก็มี
โอ้ก็แล้วแต่
อะ
อืม
แม่น
แล้วแต่ผู้จ้างกับผู้รับจ้างเว้ากันเนาะ
แล้วแต่อันเจ้าภาพเนาะ เออ
<laughs>
คือทางสามีนี่ก็ถ่ายทำมาหลายช่องแล้วก็มีคนทักคนโอ้คนล้มเข้ามาอยู่บ่
ก็มีอยู่
มีอยู่
โดย มีอยู่สองคนทักมา
หรือว่าทักมาเล่นมาหัวบ่หรือว่าโทรมาจีบ
โอ้ถือ
โทรมา
รู้จักอยู่เนาะ
โดย แต่รู้จักนำพ่อใหญ่
โทรเว้ามาคุยเนาะ
โดย
เออ
ก็มีอยู่ทักมากันเนาะ
คือว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปนี่ก็เห็นแบบมี เอฟ ซี โทรมาทักมาหลิ้นนำอยู่มีอยู่เนาะ
โดย
โอ้
มีอยู่สองคนทักมา
โอ้สองคน
โดย
คือในใดก็เฟซเจ้าน่ะ
คุณโนปารมี
คุณหยังก็
คุณโนปารมี
คูณคูณ
คุณหนูคุณหนูบ่
<laughs> คุณหนูปารมีเนาะ
อ๋อคุณหนูปารมี
แม่น
โดยเนาะถ้าใครอยากอานาติดต่อก็ติดต่อมาหาเพิ่นเนาะทางเอฟ
โดย
ซี ของสาวบุญมาได้ว่าทางบ่าวเสิร์ชได้ว่าของทางอาณาแม่น้องเซอร์เนาะแล้วก็ทางบ่าวซีเนาะ
คุยแม่น้องเตอร์แม่น้องคอปเตอร์แม่น <laughs> โดย
มอนิเตอร์บ่โอ้ โดย
เออ
ติดต่อทักทายหาเพิ่นได้เนาะเพิ่นก็คือว่าแหน่เนาะก็อยากโอ้ยอยากล้มหั้นแหละเนาะโดย
อัน
คือว่าเป็นโสดหลายปีแล้วเนาะ
โสดมานี่ก็หลายปีแล้วบ่เอ่ย
แม่น หลายปี ห้าปีหกปี
เออ
โสดมาก็ห้าปีหกปีแล้วเพิ่นว่าเนาะ
แต่ก็มีคน โอ้คนลมเนาะมีคนเว้าคนคุยอยู่ผู้เดียวก็เหงาพี่น้องเอ้ย
บ่ตีเพิ่นตีโตเลยเนาะ
แม่น
โดย
เอื้อยอยู่แต่กับลูกสองคนบ่ลูกอันลูกก็มีสองคนแล้วก็มีเอื้อยอีก
แม่น แม่น
พ่อแม่เอื้อยได้ซะ
พ่อแม่อยู่อีกหลังหนึ่ง
เออแต่ว่าเอื้อยออกเรือนแล้วเนาะ
แม่น
โดย
แต่ว่าทางเฮือนนี่ท่านได้ขึ้นบ่เฮือน
ยัง
หลังนั้น
ยังบ่ทันได้ขึ้น
โอ้ยังนอนอยู่เฮือนหลังเก่าอยู่
เพราะว่าเรือนหลังนี้มันยังบ่แล้ว
โอ้ยังบ่ทันแล้วเนาะ
เออตอนนี้ก็สร้างเรือนใหม่อยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ว่ายังนอนเรือนเก่าถ่ายังทันละขึ้นเรือนหลังใหม่เนาะ
แม่น
คือว่าบ่มีงบเฮ็ดให้มันแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น บ่มีงบแล้ว เบิดงบแล้ว
เออ
เบิดไปนำหลังคา
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ยังหาเงินเฮ็ดต่ออยู่
แม่น
เพื่อสิเป็นเรือนเนาะเพื่อสิได้มัน
แม่น
โดย
ง่ายอิหยังก็แพงเดี๋ยวนี้
คือว่าในปัจจุบันนี้เนาะแฮ่งแพงเนาะเครื่อง
สิ่งของก็แพง
เครื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน
นั่นก็
ซุมื้อ
แพง
ก็เนาะ
แม่น
อีหลีหั้นแหละ
มันหยังก็แพงข้าวของก็ได้
ว่าสิซื้ออันหนึ่งก็บัดยังอันหนึ่งเนาะ
โดย
แม่น
เงินเดือนนี่เดือนเท่าใดก็
ล้านหกล้านเจ็ด
โอ้ล้านหกล้านเจ็ด
อืม
ก็สิประมาณนี้เนาะบ้านเนาะเนาะ
โดย
แม่น
ล้านสองล้านประมาณนั้นแหละ
คือว่า หกล้านเจ็ดก็มีภาระที่จะรับผิดชอบก็ค่อนข้างหลายหั้นแหละเนาะ
หลายอย่างเนาะ
หลาย
เพราะว่าคือทาง
โดย
ลูกก็หลาย
เราก็
<chuckles>
เพราะว่าขอโทษนะคือว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหั้นแหละเนาะมัน
ทั้งลูกทั้งเต้าคนนี้เนาะ
โดย
ก็ทุกอย่างก็เป็นหน้าที่หรือภาระ
เป็นเสาหลักเลยแหละเนาะ
ภาระเบิดเนาะเป็นเสาหลักของ
อืม
โดย
ครอบครัวเนาะ
รับผิดชอบอยู่คนเดียวเนาะ
แม่น
โดยก็รับภาระหนักอยู่พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็
อันขอโทษนำคืออันผู้ทักมาลบมาคุยสองคนนี่คุยแบบเป็นคนพิเศษกันแล้วบ่คือแบบใด
ยัง
โอ
คุยไป
ยัง
้
เรื่อยก่อนเนาะ
แบบเบิ่งไปก่อนคุยไปก่อนแบบ
เบิ่งไปก่อนโดย
โอ้ก็ยังแบบว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งไปก่อนคุยกันไปก่อนเนาะโดย
อื ม ถือว่าหาก็รู้จักกันเนาะ
โดย
อืม
คนเราก็ต้องเบิ่งกันยาวๆเนาะเพื่อสิอ่าก็ต้องคุยกันไปก่อนเบิ่งใจกันไปก่อน
แม่น บางเทื่อ เว้าไปเว้ามาผัดมันบ่ตรงกันหรือว่าความคิดบ่ตรงกันแบบซี้ก็
ก็ไปกัน
โดย
มันก็
บ่รอดนี่คือเก่าเนาะ
ไปนำกันบ่ได้ แม่น
อื
แม่น
ม
ต้องศึกนั่นศึกษาหัวใจกันไปก่อนเพิ่นว่า
แม่น
โดย
ความรักก็ขึ้นกับคนสองคนนั่นแหละเนาะ
คนทางใดโทรมาหลิ้นนี่คนลาวนี่บ่
คนไทย
โอ
โอ้
คน้ไทย
โดย
ถือว่าเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดเนาะทั้งสองคนโอ้หากเฟซนั่นก็ยังแจกอยู่คือเก่าเนาะคือสมมุติ
โดย
เอฟ ซี ของทีมงานของบ่เสิร์ชหรือว่าเพิ่นอยากสนใจอยากลมอยากคุยนี่ก็ยังทักมาได้คือเก่า
ก็ได้อยู่
โอ้
ก็คุยไปเรื่อยเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
อืม
เจ้าบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ มีแต่ไปงานดอง
ไปงานดอง
มา
มีงานดอง
ก็บ่ได้ไปไส แม่น
โอ้
อะไรงานดองคือคือนั่นจะคือมาไวแท้
เอ้า มันบ่มีผู้อันนั้นนำแล้วก็ไปกินแล้วก็มา
โอ้แบบ
ว่า
บ่
เพิ่น
ไปกิน
มีคู่ว่าง่ายๆเพิ่นบ่มีคู่
เพิ่น
แม่น <laughs>
พรแล้วนะ
<laughs>
ถ้ามีพูดยังว่าพ่อนยังว่าเต้นรำไปเนาะ
เออ
เออก็ได้ไปกินอิ่มแล้วก็มาแล้วเพิ่นว่าเนาะไปส่งส่งแล้วก็มาแล้วเนาะ
เลย
แม่น
อืม
โดย
โอ้แบบว่าเพิ่นเชิญแล้วก็ไปร่วมงานชงซองกินข้าวแล้วก็มา
แม่น
อืมถือว่ายังบ่ทันมีคู่เนาะถ้ามีผู้นั่งนำก็คือสิ
โดย
โดนอยู่เพิ่นว่า
ลุ้นอยู่เพิ่นว่า
นั่งผู้เดียวก็เดียวไปทางอื่นน่ะเห็นมีคู่เนาะก็แล้วก็นั่งคนเดียวอะ
<laughs> แม่น ไผเด้สิสมัครมาเป็นคู่เพิ่นเนาะ
<laughs> โดย
มีอยู่บ่บ่าวโสดแถวนี้เนาะ
<laughs> คือทางเพิ่นก็ได้ว่าคือว่าแถวใกล้นะเฮาเพิ่นก็ได้ฮอดเฮาได้เชิญได้หยังหั้นแหละเนาะเป็นงานเป็นหยัง
แม่น
คือว่าช่วงนี้ก็ว่านะพี่น้องเป็นหน้าแล้งก็
เดือน แม่น
ก็ว่างานดองงานขึ้นเฮือน
เริ่มแล้วเนาะ
ช่วงนี้งานดองหลาย
มันก็สิค่อนข้างหลายแหน่เนาะ
เดือนสองเดือนสี่ก็มีแต่งานบุญงานดองแหล้ว
โดย งานดองขึ้นเรือนใหม่
อืม
งานขึ้นเฮือนใหม่แน่เนาะงานดองแน่
อำไปดองไปในบ้านเฮาเนี่ยบ่คือไปได้
แม่น อยู่บ้านเรา
อยู่ในบ้านนี่แม่นบ่
แม่น
ดองโอ้ ใครแต่
บ่ได้ไปบ่อนไกล
ส่วนหลายมันเพิ่นเฮ็ดงานดองก็เป็นตอนกลางเว็นเนาะส่วนหลายเนาะ
แม่น
โดยค่ะสบายไปหั้นแหละเนาะคันกลางค่ำกลางคืนก็ยากยากแน่เนาะ
ยาก
ไปก็
หนาวแหน่
แม่น
อากาศก็หนาวเนาะ
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนี่ย
แม่น
มันหนาวกินเบียร์กลางคืนบ่แซ่บ <laughs> มันหนาวโพด
แม่นแล้ว อากาศก็หนาวแล้วช่วงนี้เนาะ
หนาวแห้งเย็นพี่น้องตอนเช้ามาก็เย็นเย็นหนาวครับ
หนาวกับข้าวหาคนก่อนได้เด้อ
<laughs> ให้มีครูมีคิงไว้ด้วยเนาะ
คือมีจริงไว้แหละทางเอฟ
โดย
ซี ก็เบิ่งก็ ลองทักลองทายเข้ามาเบิ่ง อ่าคุยถืออกถือใจกันก็
แม่น
มักกันเนาะ
มาหักกันก็คุยกันไปเนาะ
อืม นี่
โดย
ทั้งลูกไปใช้มื้อนี่น่ะ
ไปลิ้น
ไปลิ้นบ่แหละอ๋อ
ลูกอันยิงผู้ชายบ่ได้เลยนั่นน่ะโอ้ใหญ่เติบ
ผู้หญิง
ยิงเบิดสองบ่
แล้วบ่
แม่น
โอ
หญิงเบิด้สอง
อืม
ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็สิบปลายปี
ลูกสาว
สิบสาม
สิเป็นสาว
เออจนเป็นสาว
โอ
บ่ได้ได้
เลยเนาะ
แปด
ลูกเพิ่นน่ะ
้ถือ
เก้า
เออ
ถือลูกนี่ก็สิบสามปี
โดย
โอ้ ผู้ใหญ่สิบสามปีนี่เนาะ
สาวก็ใหญ่เบิดเลยเนาะ
แม่น
สองสิบสามปีแล้วเนาะ
นี่ บ่เสิร์ชขอโทษนำถ้ามีเว้าสมมุติเนาะว่ามีผู้สนใจอยากร่วมจะคุยแล้วถ้าเพิ่นให้ ไปอยู่พุ่นนี่พอไปได้บ่คือไปได้
<laughs>
<laughs>
ก็สิปะลูกบ่ได้อีกเนาะเอ้ยเนาะ
บ่ แม่น ปะลูกบ่ได้
แม่น
ปะเรือนอีก เรา
โอ
โดย
ก็ยังปะบ่ได้ ยัง้เป็นห่วงลูกเราอยู่
มีผู้อยู่เนาะ แม่น
ว่าบ่ได้ลูกสาวเพิ่นใหญ่เพิ่นได้ลูกไผ่ลูกเขยเพิ่นอาจสิไปก็มีแหล้วเนาะ <laughs>
อือแม่น ก็แม่น เพราะว่าลูกใหญ่แล้ว เออ เราเบิดห่วงแล้วแบบซี้ เราไปได้แบบนะ
โดย
โอ
แม่น
อือ อันนี้เขายังน้อย
้
เรายังปะเขาบ่ได้หั้นนะ
คันสิปะไว้ให้อยู่นำพ่อนำแม่ก็บ่
อืม
ยากเขาก็ยากครอบครัวเขาอีกเดะอือ
คือเนาะเนาะ แม่น
แม่นเฮาก็ออกมาเป็นครอบครัวไผครอบมันแหละเนาะ
แม่น
โดย
ถือว่ามีลูกต้องดูแลอยู่เนาะถือว่า
โดย
ถ้าว่าให้ปะไปทางพุ่นก็ถือว่า
มันบ่ทันสะดวกเพิ่นน่ะลูกเพิ่นทันได้ใหญ่
บ่สะดวกไปปานใดเนาะ
แม่น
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 ถ้าลูกเต้าใหญ่ผู้ใดจังว่ากันอีกเทื่อหนึงเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
คือว่างานของทางเจ้าไปซุมื้อนี่โจ๊ะบ่
แม่น
คือบ่ได้เฮ็ดมาจักมื้อแล้วอยู่
สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์แล้ว
แม่น จนเกี่ยวข้าวจนแล้วพู้นแหละ
อืม
อ่ะคือ
นับ
เป็นจั่ง
โจะคือ
ตั้งแต่
ใดคือว่าโจ้เอ้ย
เป็นอะไร
นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมา
บ่มีงานบ่งานบ่เข้าบ่เลยจั่งใด
หาเดือน เบิดไม้
คือ
โอ
เออ
บ่มีไม้
เจ้าเฮ็ด
้
ทางงานไม้อัดนี่ก็ทางโรงงานเพิ่นเบิดไม้
แม่น
แม่น
แม่นๆอืม
เบิดไม้เขาก็รอแพ็กไม้ส่งออก
เบิดใหม่ก็บ่มีงานเนาะ แม่นก็ต้องรออีก
โอ้
เขาก็ให้รอไปก่อน
รอถามใหม่
แม่น
อื
เขาก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
ม อืมอืม
โอ้แบบโจ๊ะนี่ทางโรงงานโจ๊ะบ่แม่นว่าลาวผักบ่แม่นเนาะ
บ่
แม่น
คันสมมุติว่าโจ้ไปซี่เพิ่นก็ไล่เงินให้อยู่บ่นี่
โรงงานเพิ่นให้พัก บ่บ่ไล่
ก็บ่ได้ได้เนาะเราย้านว่าเราบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โอ้บ่ไล่ให้
บ่ไล่
โดย
ไล่ให้แต่มื้อเราไปเฮ็ดนั่นเนาะ
แม่น
อืมจากที่ว่าล้านหกล้านเจ็ดก็ลดลงแล้วเนาะคันว่าหลายมื้อเนาะ
อืม
บ่ได้เลยเดือน เดือน เดือนนี้แม่นบ่มีเลย
โอ
โอ
เพราะว่าเขาตัด้บิกวันที่ยี่สิบห้าเดะ
้
อืมอืม
แต่วันที่จับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมาจนฮอดปัจจุบันนี้บ่ได้ไป
โอ้
เงินเดือนเดือนหน้าแม่นบ่ได้
คือว่า
อ๋อ
แม่นบ่มีรายได้
โอ้
เขาก็หยุดมาหลายเนาะเป็นสองอาทิตย์เลยเกือบเดือนเลย
แม่น โดย
ก็คือว่าโจะก็ต้องได้หยุดบ่ได้เงินแหล้วเนาะ
บ่ได้เขาบ่ไล่ให้
คือว่าแหละ อืม
ย้านว่าเพิ่นมีนโยบายทันสิให้ก็บ่มีเนาะ
ก็แบบว่าโจ้นี่ก็โจ้ตลอดบ่หรือว่าใดๆอันนี้เป็นบางช่วงบ่
บ่มี เป็นบางช่วง
หากโจ้เรื่อยอยู่บ่แต่ละเทื่อแต่ละปีนี่
แม่น แต่ละเทื่อได้โจะ
โอ
แล้วแต่ว่า
้
แบบไม้ยังบ่เข้าแบบไม้มาบ่ทันเนาะ
มันสิ โดนหรือบ่โดนเท่านั้น
อืม
แม่น
บางเทื่อก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ บางเทื่อก็เป็นเดือนสองเดือนก็มี
โอ้ถูกไม้แบบขาดเนาะว่าง่ายๆเนาะ
แม่น เทื่อก็กาวบ่มี
เฮ็ดเฮ็ดแบบใดอันนี้น่ะเฮ็ดไม้อันนี้น่ะ
ไม้อัด
ไม้อัด
แม่นไม้บิ๊กเฮานี่แหละแบบว่าเพิ่นเป็นลอกเป็นแผ่นแหละเพิ่นสิมาอัดเป็นแผ่นๆ
เออ
เออ
กันนี่นะเออเทปเป็นผ้าไว้ซี้แหละ
อืมๆ
เราต้องมาเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้บ่เดือนใด
แม่น
เฮ็ดเป็นแผ่นไม้
เออ
แบบเขาเอากาวมาติดหั้นน่ะ
เป็นแผ่นไม้อัด
แบบไม้สามชั้น
โอ้ โดยโดย
อืมแต่หากบ่ได้บดใหม่เนาะตอนเป็นแผ่นออกมาเลยว่าสิ
บ่ ตัวบดก็มี
โอ
มันมีส้องอันน่ะ สองแผนก
โดย
อืม
แผนกบดแล้วก็แผนกติดไม้
บ่ได้เฮ็ดหนักบ่เอ่ยบ่ได้ย่อหนักบ่ได้อันย่อหยังบ่
บ่บ่ได้ยอ มีแต่เราแปรงหน้าไม้ซื่อ
แบบว่าเรา โดยโดยโดย
ปี้นแล้วก็แปรงเท่านั้น
โดยดีโทบ่ได้ย่อหนักย่อหยังเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าหางานนั่นแหละเนาะมันบ่สะดวกเนาะ
แม่น
มันแบบมีโจ๊ะมีหยังอะนะ
ถ้าได้เฮ็ดตลอดยังว่าใครเนาะ
แม่นคันว่าเราเฮ็ดตลอดก็ไคอยู่เนาะอันนี้ยังว่ามีโจ๊ะแหน่ผั้นว่าเนาะก็เฮ็ดก็แบบบ่เต็มเดือนนั่นแหละเนาะเว้าง่ายๆก็แต่ละเดือนบัดบางเดือนผัดเฮ็ด
แม่น เฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่เนาะ
แม่น
คือสมมุติโจะไปสิบัดบัดมีงานแล้วเพิ่นโทรเพิ่นโทรโทรแจ้งเนาะ
แม่น คันสิเอิ้นไปเฮ็ด
ก็รู้แล้วบ่ว่ามื้อใดสิได้เฮ็ดเอื้อยยังบ่รู้เนาะ
ยังบ่รู้ เขาก็ยังบ่ได้ให้คำตอบ
เออ
โอ้โจะนี่โจะเบิดโรงงานแล้วบ่หรือว่าโจะเป็นบางภาคส่วนบ่คือ
ก็โจะเบิด แต่ว่าสิไปแต่พวกหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้าโครงงานไปซัง
หัวหน้าพวกรองแบบซี้นะ
โอ้
โอ้
แม่น
ไปแต่พวก
พวกลูกน้องที่ว่าบ่นั่นเขาก็บ่เอิ้นไปแหละ
นั่นน่ะ อือๆ
อืม
คือเรื่องราว
คันสมมุติว่าไม้มีมีหยังนี่เพิ่นโทรมาบอกบ่หรือว่าแนวใด
คันไม้มีนะ
แม่นๆ
แม่นหัวหน้าสิหัวหน้าแผนกเราสิโทรมา
เพิ่นสิโทรมาแจ้งเราอีกรอบหนึ่งเนาะ
สิแชตทางกลุ่มแจ้งเราอีกเทื่อหนึ่ง
โอ
อื้ม
โดย
เออ ว่ามื้ออื่นมาเฮ็ดเวียกเด้อ แบบซี้นะเราก็ได้ไป
อืมๆ
โดยโดย
หากมีรถรับส่งไปเนาะคือว่าได้
บ่ ขี่รถจักรไปเอง
โอ้ขี่รถจักร
โอ้ขี่รถจักรไป
โดย
บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แถวใดซะเอ่ย
แบบเพิ่นก็ไล่ให้แต่ว่าค่าน้ำมัน
หือ
ค่าน้ำมันนี่เพิ่นไล่ให้บ่
ค่าน้ำมันไล่อยู่ แต่ถ้าว่าเจ้าขาดมื้อใดมื้อหนึ่งเขาก็บ่ไล่ให้
โอ้ อื
อืม
ม
วันหนึ่งแปดสิบพัน
นี่เพิ่นยังมีค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันรถนะ
เดือนหนึ่ง
ให้อยู่เนาะ
เดือนหนึ่งแปดสิบพัน ค่าน้ำมันรถ
โอ้ค่าน้ำมันรถเดือนหนึ่งแปดสิบพัน
อืม ถ้าว่าบ่ขาด
อ๋อ
ถ้า
คล้ายๆแบบว่าเบี้ยขยันน่ะนะ
ถ้าขาดมื้อหนึ่งนี่ลบหมดเลย
แม่น
ในแปดสิบพัน
มื้อหนึ่งสองมื้อนี่เขาสิลบออก
อืม
เขาบ่ได้ไปเขาก็ไล่ออก ค่ากับข้าวเราก็บ่ได้ แต่ค่ากับข้าวนี่มื้อใดเราบ่ไปก็บ่ได้ มื้อใดเราไปก็ได้ แต่ค่าน้ำมันนี่คล้ายๆแบบเบี้ยขยันไปบ่ขาดเขาก็ไล่ให้จั่งซี้หั้นนะ
อืม
โดย
ย้อนว่าแบบมีรถรับส่งแบบไปขี่แบบเป็นรถแบบสองแถวสองหยังไปส่งบ่มีเนาะ
บ่ บ่มีมีแต่ขี่รถจักรไปเอง
ไปเองเนาะ รู้จักไปเองแต่เพิ่นมีค่าน้ำมันให้
โดย
โดย
คือว่า
คือว่าแปดสิบพันก็บ่กุ้มละเดือนเนาะนำค่าน้ำมันนี่เนาะ
ก็บ่คุ้มแหล้วน้ำมันรถเติม
อือฮึ
แต่ห้าสิบพันนี่ก็ยังบ่อยากเต็มถังเลยเนาะ
ทิดหนึ่ง ทิดหนึ่งก็สี่สิบพันแหละ
แม่น
แม่นนี่เป็นเดือนเนาะ
<laughs>
ว้า
สี่ทิศพี่น้อง แปดสิบพันคือว่าบ่คุ้มก็ใครกว่าเพิ่นบ่ให้เราเนาะ
แม่นก็ยังดีอยู่เนาะ
โดย พอได้เติมกัน
โดย
ยังดีว่าพอได้ตื่มกันหั้นแหละ
โดย
ดีกว่าเงินเราออกเบิดเนาะ
อือฮึ
แม่น
โดย
คือว่าเพิ่นก็บวกเข้าใส่นำกันนำเบิดเลยเอาบาทเดียวเลยเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ไล่ใส่เงินบวก บวกเงินกิน บวกเงินน้ำมันรถ เงินเดือน แล้วก็บวกใส่กัน
ใช้ได้หลายอันหั้นแหละเนาะ
ก็เป็นเงินเดือนเราเลยจั่งซี้เนาะ
โดย
ถือว่า ก็บ่กุ้มแล้วบ่กุ้มบ่แต่ละเดือน
บ่กุ้ม
บ่กุ้มเนาะ
บ่กุ้ม เพราะว่าเราก็ต้องมาใช้หนี้ทางนั้นทางนี้เดะ
หลายอย่างเนาะภาระหลายอย่างก็บ่กุ้มเงิน
แม่น เพราะว่าเราก็เป็นหนี้
ก็จับนั่นวิทย์หันวิทย์นี่แหละเนาะ
เดือนก็ บ่ฮอดสองล้านโดย
โดย
แม่นเพื่อสิสิ้นเดือน
จับอัน
ใช้
อีกก็
หนึ่งก็วิด
หนี้ก็ยัง
เออ
อันหนึ่ง
บ่จบซ้ำนะ
แม่น
โดย
โอ้อัน
มา
<laughs> เงิน
ขอโทษ
กินแต่ละ
ส่ำนั้น
นำคือว่าใช้หนี้ใช้หนี้หนี้แท้
มื้ออีก
หนี้แบบว่าเราบ่มีแนวอยู่แนวกินเราก็บ่ได้ติดเอาหั้นนะ
โอ
อื
อือ มัน้
ม
ถูกแบบ
มันเงินเดือนมันบ่พอเดะเผื่อสิเบิดเดือนอีก
ถูกแบบบ่ท่วงบ่ทันเนาะ
โดย
แล้วไปติดเอาในร้านเขาก่อน
โดย
โดย
อ
แล้วเงินเดือนออกแล้วจั่
แม่น
ื
งค่อยไป
ไป
ม
จ่าย
จ่าย แม่น
โอ้แบบว่า
โอ
โดย
เอานำเพิ่นก่อนเนาะ
้
โดย
ถ้าเงินเดือนออกแล้วก็เอาไปถอกเพิ่น
แม่น
อืม
บ่อนละน้อยหั้นนะ บ่อนละแสนสองแสนแบบซี้ บ่อนละสี่ห้าสิบแบบซี้นะ
โอ้
ก็ตามเงินเดือนเราหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
เงินเดือนเรามันน้อยเด้
โดยบวกผู้นั้นผู้นี้ใส่ก็มันก็หลายแล้วเดะ
หนึ่งหมื่น แม่น
โอ้ บ่ได้แต่ละมันเฮาเฮาติดลบเดือนหนึ่งมันก็สิลบๆๆไปเรื่อยๆบัดนี้เนาะ
ก็มันก็
อืม
โดย
ว่าสิบ่เป็นหนี้ว่าเดือนนี้สิบ่เป็นหนี้แล้ว
อืม
<laughs> ก็ได้เป็นคือเก่าเนาะ
บ่มีผัดแต่ติดอีกบัดนี้หั้นนะ
<laughs> แม่น
เออ
บ่มีก็พอได้ติดไป
โดย
โดย
ส่วนหลายก็ร้านแถวใกล้นี่แหละบ่
แม่น แถวใกล้แล้วก็แถวโรงงาน
อืม ก็ต้องแม่นคนแบบรู้กันแด่สนิทกันแด่แหล้วเนาะ
แม่น เขาจั่งให้ติด
เออก็จึงให้ติด
ผู้อื่นเขาก็บ่ให้ติดเลย
อืมถือว่าความลำบากหลายพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นเป็น
อืม รับผิดชอบหลายอย่างเพิ่นกันเนาะ
แม่นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่นโดย
ถือว่าเป็นเสาหลักครอบครัวคือว่า
สาวโสดแม่เลี้ยงเดี่ยว
รับผิดชอบกันหลายในภาระเนาะคือว่าและเงินแบบผู้เดียวหาเนาะ
อืม
แม่น
โดย
โดยผู้เดียวหาบัดสามคนจ่ายคือเพิ่นว่าแน่เนาะ
อืม แล้วลูกไปโรงเรียนแต่ละ
ยาก หลาย
แม่น
มื้ออีก
อย่างเนาะค่าหันค่านี่พี่น้องเอ้ย
อืมคือลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อก็ต้องมีค่าขนมแหล้วนี่เนาะ
แม่น แม่ค่าขนมจนได้ปึ้มแมะบ่มีปึ้มว่าอืม
อืม
โอ
แม่น้
เทื่อละสองสามหัวคนหนึ่งผู้หนึ่ง
โอ
น้องก็สาม้หัวเอื้อยก็เจ็ดแปดหัวว่าซี้
โอ้ถือว่า
อา
โดย
ได้ใช้ปึ้มตามตามขั้นเรียนเนาะ
แม่น
แม่น
ได้ซื้อให้
ถ้าห้อง ป.ห้า ปึ้มเขียนก็สิหลายหัวแด่
โดย ขึ้น ม.แฮ่งหลายแหละ
อืม ขึ้นมแฮ่งหลายอีกตามวิชาเรียนเนาะ
แม่น
โดย
ก็คือว่าลูกนี่ก็มากินข้าวอยู่เรือนเนาะ
แม่น
โอ้ก็เที่ยวเอาเนาะเพิ่นก็เนาะขี่รถถีบบ่ไป
อืม
ยาก
ย่างเอา
โดย
โอ้
โอ้ลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่สองไอ้น้องนี่พากันย่างไปเนาะ
ยาก แม่น
อืม
ก็บ่ได้ไกลปานใดแต่ว่าเอื้อยโรงร่ำโรงเรียน
บ่ ก็บ่ไกลปานใด
เออย่างไปย่างมาเนาะเลิกแล้วก็พากันมาหากินข้าวกินน้ำอยู่เรือนโดย
โดย
ถือว่าพักเที่ยงก็มาเฮือนคือกันลูก
แม่น พักเที่ยงเขาก็มากินข้าว
ก็คือแม่นี่ก็ตอนแลงพุ่นได้บ่จังได้มานี่
แม่น แม่ก็ค่ำพู้นแหล้วจั่ง้มามาฮอดเรือนก็ห้าหกโมงแล้วเดะ
โอ ค่ำพุ่นแล้วเนาะ อ๋อคันสมมุติว่าพักเที่ยงนี่จักโมงเพิ่นพัก
สิบเอ็ดโมงครึ่งพักเที่ยงเข้าบ่ายโมงก็เข้างาน
เลิก โอ้สิบเอ็ดโมง โอ้คันสิมาก็พอดีกระเทินเนาะ
แม่น
อืมก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็เปลืองน้ำมันรถเฮาอีก
แม่น
มาก็พอได้แต่กินข้าวกับอาบน้ำแล้วก็ไปอีกแล้วเนาะ
<laughs>
หากมีงานโองานหยังคือกันบ่บ่อนเจ้าเฮ็ดเวียก
ก็บ่อาบบ่เที่ยง บ่ บ่มีโอ
โอ้
ปกติ
บ่มีโอมีแต่ปกติเลย
ปกติ ถือว่าเป็นเวลาหมดเวลาแล้วก็ได้มา
โดย
เพราะว่างานก็บ่หลายเนาะเพราะ
บ้านเนาะ
แม่น
อื
ว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บอกว่า
ม
ไม้บ่ค่อยมีนะถ้าเฮ็ดโอก็คือสิอันนั่นแหละ
ถ้าว่ามันเป็นงานเบางานเบาที่ว่าบ่ได้ เราบ่ได้ตากแดด อยู่ร่มไปซี้นะ
อืม
โดย
เออพอเฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
อืมอ่ะทางเฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าสิบ่รบกวนเนาะก็สิรบกวนเพิ่นส่ำนี้เนาะถึงบ่เสิร์ชก็มีน้ำใจเล็กน้อยๆที่ให้
โดย
โดย
เอื้อยเพิ่นพอได้ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วผู้บ่าวเพิ่นโทรหาบ่
เออ
ใจ
ได้แล้วเนาะ
แม่นที่ เอฟ ซี เพิ่นแชตมาลิ้นก็พอได้ตอบแชตสะดวกขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็สิถือโอกาสนี้ลาเลยเนาะเจ้าสบายดี
โดยสบายดี
เจ้า เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าการซักถามการโอ้ลมกับสามีเพิ่นก็คือว่าหลังจากที่เคยถ่ายคลิปเคยเปิดคลิปกับหลายๆช่องที่ได้เคยมาสัมภาษณ์มาโอ้ลมมาถามเพิ่นก็ได้มี เอฟ ซี สองคนได้แชตมาหลิ้นมาโอ้มาลมมาลึกมาเคยเพิ่นว่าเนาะแต่ก็ยังบ่ทันแม่นคนที่สำคัญเพิ่นว่าเนาะก็เป็นเพียงแบบคนที่ลึกเคยกันธรรมดาแหละเนาะฝากให้ เอฟ ซี ถ้าท่านใดมีความสนใจอยากลมอยากดูแล อยากเป็นเสาหลักให้ทางสามี หรือเป็นเสาหลักของครอบครัวของสามีเพิ่นก็ทักมาได้เนาะเบอร์เพิ่นเฟซเพิ่นก็เพิ่นก็ได้แจกอยู่คือเก่าก็บ่เสิร์ชก็สิได้แจก เอฟ ซี ถ้ามีความสนใจเนาะก็สิประมาณนี้ขอขอบคุณขอบใจมายัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสิร์ชตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขออวยพรใส่ให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บท่านบ่เสิร์ชขอกล่าวคำว่าสบายดี